สาเหตุการเกิดผมหงอก ยิ่งถอนยิ่งหงอกจริงไหม ผมหงอกเกิดจากเส้นผมที่เซลล์เม็ดสีไม่สามารถสร้างเม็ดสีออกมาได้ตามปกติ จึงทำให้มีแต่เส้นผมที่เจริญออกมา แต่สีผมไม่ออกมาด้วย เราจึงพบเห็นเส้นผมเป็นสีเทาหรือสีขาว ซึ่งเรียกกันว่าผมหงอกนั่นเองค่ะ กรณีที่ผมหงอกขาวสนิทนั้นหมายความว่า เซลล์สร้างเม็ดสีได้หยุดทำงานแล้วนั่นเอง ซึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดผมหงอกได้แก่ ผมหงอกเองตามธรรมชาติ เกิดจากเมื่อเราอายุมากขึ้น การทำงานของเซลล์สร้างเม็ดสีก็จะทำงานได้ลดลง จะเกิดขึ้นเมื่อประมาณอายุ 40 ปีขึ้นไป ผมหงอกก่อนวัย ผมหงอกที่เกิดในคนที่อายุน้อย โดยมีปัจจัยดังนี้ค่ะ 1. พันธุกรรม เป็นปัจจัยที่พบได้มากที่สุด 2. ความเครียด มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดผมหงอกได้เร็วขึ้น 3. คนที่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และการสูบบุหรี่ มีแนวโน้มที่จะเกิดผมขาวเร็วกว่าคนปกติถึง 4 เท่า 4. จากโรคบางชนิด เช่น โรคเบาหวาน โรคโลหิตจาง โรคไทรอยด์ โรคด่างขาว รวมทั้งการบาดเจ็บและโรคของระบบประสาท การล้มป่วยบางอย่าง เช่น โรคมาลาเรีย และโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ ส่วนประเด็นที่ว่ายิ่งถอนผมหงอก ผมหงอกก็จะยิ่งขึ้นนั้น อธิบายได้ว่าไม่เป็นความจริงค่ะ เพราะการขาดสารอาหารบางอย่าง เช่น วิตามิน B12 อาจทำให้มีผมหงอกได้ ในบางกรณีความเครียดอาจทำให้ผมหงอกได้เช่นกัน ซึ่งหากได้รับวิตามิน B ที่เหมาะสม และเพียงพออาจทำให้ผมหงอกไม่เพิ่มขึ้นได้ค่ะ และสำหรับผมหงอก ผมไม่ดกดำที่เกิดจากไตอ่อนแอ จนทำให้สารจริงที่สะสมในไตพร่องลง ส่งผลให้ปริมาณเม็ดสีเมลานินในเส้นผมลดน้อยลง จนเกิดผมหงอกได้ค่ะ วิธีแก้ผมหงอกถาวร คือการดูแลสุขภาพให้สมดุล ลดความเครียด ทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่นอาหารที่มีวิตามิน B12 เพื่อป้องกันไม่ให้ผมหงอกก่อนวัยค่ะ ในทัศนะการแพทย์จีน เส้นผมมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับสารจริงของไต เส้นผมเป็นราศีของไต ความสมบูรณ์ของไตแสดงออกที่เส้นผม เส้นผมเป็นส่วนปลายของเลือด หากเลือดในร่างกายเพียงพอ ก็จะหล่อเลี้ยงเส้นผมได้เต็มที่ การแพทย์จีนจึงนิยมใช้วิธีบำรุงเสริมสร้างสารจริงและเลือดไปพร้อมๆกัน เพื่อหยุดยั้งการหลุดร่วงของเส้นผม ผมจึงกลับมาหนาและแข็งแรงขึ้น อาการผมร่วง ผมบาง จึงค่อยๆทุเลาลง และอาจหายไปในที่สุด การมีเรือนผมที่หนา ดกดำ เงางาม สลวย จึงไม่ใช่เรื่องยากค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399